สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ใส่โชคนะครับ หรือเปลี่ยนโชคนะครับ แล้วก็อันดับแรกเรามา ขันตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราขันแล้วแล้วก็มาขันตรงนี้ออกนะครับ อาจจะทำไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะใช้มือเดียวนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่าข้างหน้าถอดกาบอยู่นะครับ แล้วเราก็ขันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาขันแป๊บนึงนะครับ เราขันเสร็จออกแล้วครับ แล้วก็มาดึงกาบออกนะครับ นี่ครับ ออกได้แล้วใช่ไหม ออกสักน้อยหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็มาดูนะครับ นี้เบอร์อะไร เบอร์14นะครับ แล้วก็ ขันครับ นี่ครับ เราก็ขันเลยครับ พอมันขันออกง่ายๆแล้วเราก็เอามือหมุนออกนะครับ
เจ๊ก็ไม่ออกสักที
พอเราทำนี้ออกแล้วเราก็ ดึงออกครับ หรือเราจะถอดตัวนี้ออกก่อนก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันเลยครับ ถอดออกมา แล้วก็เบอร์14ขันเลยครับ เราก็ขันเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาโชคมานะครับ แล้วก็ใส่ ให้ตรงรูนะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวผมขอเวลาขันก่อนนะครับใช้มือเดียวไม่ได้ นี่ครับขันเสร็จแล้วเราก็ ยก ล้อขึ้นมาครับ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งครับแป๊บนึงพี่น้องได้แล้วเราก็ขันน็อตเลยครับ มีลูกน้องมาสวยครับ
จริงเมียนบ่วะ
เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เราก็ใส่กาบแล้วก็จบเลยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ